สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้ ซึ่งคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นการมาอัปเดตในส่วนของแพ็กเกจโปรโมชั่นอินเทอร์เน็ตสำหรับคนที่ใช้ซิมในเครือข่ายของ ดีแทค ระบบเติมเงินนะครับโปรโมชั่นตัวนี้เป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดของเดือนกันยายน 2564 นะครับผมได้โปรโมชั่นตัวนี้มาเมื่อช่วงตอนเช้านะครับแต่ก็ไม่สะดวกในการบันทึกคลิปก็เลยมาบันทึกคลิปตอนค่ำๆดึกๆนะครับเพื่อที่จะอัปเดตแพ็กเกจโปรโมชั่นที่มาใหม่ให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบในเรื่องของแพ็กเกจโปรโมชั่นของ ดีแทค ในระบบเติมเงินกันอยู่ตอนนี้นะครับกับแพ็กเกจเน็ตแบบพิเศษนะครับลูกค้าที่เปิดเบอร์ใหม่เปิดซิมใหม่เท่านั้นส่วนคนที่เป็นลูกค้าเบอร์เก่านะครับท่านจะต้องให้ร้านค้าสมัครให้เท่านั้นผ่านแอปของ ดีแทค One นะครับสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเก่าลูกค้าเบอร์เดิมนะครับท่านจะต้องให้ร้านค้าสมัครให้เท่านั้นหรือท่านลองกดสมัครรหัสดูก่อนก็ได้นะครับถ้าได้รับสิทธิ์แสดงว่าท่านสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นได้แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้รับสิทธิ์แสดงว่าท่านสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับเป็นโปรโมชั่นเน็ตอย่างเดียวครับเน็ตล้วนๆนะครับเน็ตเบิ้ลสปีดให้แรงขึ้นราคาเดิมพิเศษตัวนี้เพิ่ม 20 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดมานะครับเมื่อก่อนมันมีแค่ 4 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดแล้วก็ 10 เมกไม่ลดสปีดนะครับไม่อั้น และก็ตอนนี้เดือนกันยายน 2564 นะครับเป็นแพ็กเกจ20 เมกนะครับในราคา 299 บาทรวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นแพ็กเกจที่ ดีแทค ออกมาค่ายแรกใน เครือข่ายระบบเติมเงินของ 20 เมกนะครับถ้าผมจำข้อมูลไม่ผิด ดีแทค ตอนนี้คือค่ายแรกที่บุกเบิก 20 เมกอย่างเป็นทางการนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นเบอร์ใหม่ส่วนคนที่เป็นเบอร์เก่านะครับเหมือนที่บอกไปว่าให้ร้านค้าที่เขามีแอป ดีแทค One กดสมัครให้นะครับ พิเศษเนี่ยสำหรับคนที่ไปซื้อซิมแล้วก็สมัครกับร้านค้าที่ใช้แอป ดีแทค One เนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะได้สิทธิพิเศษในการโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งหนึ่งไม่เกิน15นาทีด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมกดรหัสคุณผู้ชมไม่ได้โทรฟรีนะครับนี่คือข้อแตกต่างที่มันเหนือกว่านิดนึงนะครับร้านค้าที่มี ดีแทค One คุณ กดรหัสคุณเข้าระบบเติมเน็ตให้กับลูกค้าลูกค้าก็จะได้ซิมที่เป็นเน็ตพร้อมโทรนะครับแถมโทรฟรีด้วยนะครับโทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งหนึ่งไม่เกิน15นาทีแต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ากดรหัสที่เห็นนะตอนนี้ลูกค้าจะไม่ได้โทรฟรีนะครับได้แต่เฉพาะเน็ตอย่างเดียวอันนี้ทำความเข้าใจกับลูกค้าก่อนนะครับว่าถ้าลูกค้ากดสมัครเองลูกค้าไม่ได้โทรฟรีแต่ถ้าลูกค้าให้ร้านค้าสมัครให้ ผ่านแอป d t แท One นะครับได้โทรฟรีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับในราคาเดิมนะครับ4เมก150 บาท แถมโทรฟรีถ้าร้านค้ากดสมัครผ่านแอป d t แท One และก็ 10 เมก200 บาท แถมโทรฟรีถ้าร้านค้ากดสมัครผ่านแอป d t แท One ส่วน 20 เมก299 บาท แถมโทรฟรีถ้าร้านค้ากดสมัครผ่านแอปของ d t แท One นะครับทั้งนี้เงื่อนไขของการได้โทรฟรีในแอป d t แท One นั้นขึ้นอยู่กับเฉพาะจังหวัดอีกด้วยนะครับ โดยปกติเราจะต้องตรวจสอบกับร้านค้าดูก่อน ถามกับร้านค้าดูก่อนว่า ถ้าสมัครแพ็กเกจตัวเนี้ยนะครับผ่านแอป d t แท One ของร้านค้านั้นๆ ได้โทรฟรีด้วยหรือไม่นะครับ ถ้าเกิดได้คุณสมัครไปเลยครับ ค่าเปลี่ยนโปรโมชั่นแล้วแต่ทางร้านจะคิดบางร้านคิด 50 บางร้านคิด 100 บางร้านคิด150 นะครับ แล้วแต่ทางร้านเขาจะคิดสำหรับคนที่เป็นลูกค้าเบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ส่วนคนที่เป็นเบอร์ใหม่รายละเอียดตามแพ็กเกจตรงนี้เลยนะครับ 4 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีด 150 บาท กดดอกจัน 104 ดอกจัน 455ขออภัยดอกจัน 445 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออก ถ้ากดรหัสนี้ไม่ได้โทรฟรี แต่ถ้าให้ร้านค้ากดสมัครให้ผ่านแอป d t แท One ได้โทรฟรีทุกเครือข่ายด้วยนะครับ ส่วนต่อมาครับ 10 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดนะครับ 200 บาทรวมภาษีแล้ว 30 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 446 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ถ้าร้านค้ากดสมัครผ่านแอป d t แท One ได้โทรฟรีทุกเครือข่าย ครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีด้วย ถ้าลูกค้ากดสมัครเองไม่ได้โทรฟรีนะครับ ส่วนความเร็ว 20 เมกะบิต per sec ไม่อั้นนะครับ ไม่ลดสปีด 299 บาท รวมภาษีแล้ว 30 วัน กดดอกจัน 104 ดอกจัน 299 ดอกจัน 8488034 สี่เหลี่ยม แล้วก็กดโทรออกนะครับ ถ้าร้านค้ากดสมัครผ่านแอป d t แท One ลูกค้าได้โทรฟรีทุกเครือข่ายครั้งหนึ่งไม่เกิน 15 นาทีนะครับ แต่ถ้าลูกค้ากดสมัครเองไม่ได้โทรฟรีนะครับ ซิมที่การเปิดเบอร์ใหม่นั้นได้ทุกซิมนะครับของ d t แทในระบบเติมเงินได้ทุกซิมในราคา 49 บาท ยกเว้นซิม Happy Call กับซิม d t แท Tourist นะครับ Happy Call ซึ่งไว้สำหรับโทรอย่างเดียวเล่นเน็ตไม่ได้ หรือถ้าเล่นเน็ตก็เล่นเน็ตได้นิดนึงนะครับ ส่วน Tourist สำหรับคนที่ท่องเที่ยวนะครับไม่ได้แพ็กเกจสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาดูซิม เลือกดูที่เป็นซิมตัวไหนก็ได้ในราคา 49 บาทของ d t แทระบบเติมเงิน แต่ยกเว้นซิม Happy Call และก็ยกเว้นซิม Tourist SIM นะครับ อันนี้สมัครไม่ได้ ซิมจะต้องเป็นซิมที่เปิดเบอร์ใหม่สดๆซิงๆเท่านั้นนะครับ และก็ต้องสมัครภายใน 7 วันนับจากการเปิดเบอร์ ถ้าเปิดเบอร์เกิน 7 วันไปแล้ว ไม่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ซิมต้องเป็นซิมที่ซื้อจากร้านลูกตู้ทั่วไปเท่านั้นนะครับ ร้านขายซิม ร้านขายมือถือ สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ ถ้าเขาเปิดเบอร์แบบสดๆซิงๆสมัครได้แน่นอน 100% แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไปซื้อซิมที่เขาเปิดเบอร์ทิ้งไว้แล้วนะครับ สมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ไม่ได้นะครับ เพื่อให้ชัวร์ๆให้ร้านค้ากดสมัครให้ดีที่สุดนะครับส่วนคนที่ไปซื้อซิมจากเซเว่นนะครับไม่สามารถสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับ เพราะว่าเซเว่นเขามีโครงการโปรโมชั่นพิเศษของเซเว่นอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปที่เซเว่นต้องสอบถามจากเซเว่นเองว่ามีโปรโมชั่นราคาพิเศษอะไรบ้างสำหรับคนที่ไปซื้อซิม ดีแทค ในเซเว่นนะครับ อธิบายละเอียดแล้วนะ ทีนี้ต่อไป ซิมบอกไปแล้วว่าเปิดเบอร์ไม่เกิน 7 วัน ซิมแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้สมัครได้ทุกจังหวัดของประเทศไทย 77 จังหวัดสามารถสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับ ทุกจังหวัดของประเทศไทยสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้เลยนะครับ หลังจากการใช้งานครบตามอายุที่กำหนดในการสมัครเนี่ยนะครับ ระบบก็จะต่ออายุให้เอง 6 รอบอัตโนมัติ 6 รอบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว 150 ไม่ว่าจะเป็นตัว 200 ไม่ว่าจะเป็น 299 บาท ต่ออายุอัตโนมัตินะครับ เติมเงินล่วงหน้า เติมเงินย้อนหลัง ต่ออายุอัตโนมัติแน่นอนนะครับ ต่ออก 6 รอบนะครับ 6 รอบ ในส่วนของ อื่นๆนะครับ ก็เหมือนที่เป็นโปรโมชั่นทั่วๆไปเลยนะครับ โปรโมชั่นก็คือ เมื่อมีเงินครบ ตามจำนวนนะครับ ระบบก็จะต่ออายุให้เองอัตโนมัติ ส่วน อื่นๆนะครับ อื่นๆเนี่ย ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วนอื่นๆไม่มีอะไรแล้วนะครับ แต่ผมกำลังอ่านดูในรายละเอียดเงื่อนไขอยู่นะครับ ส่วนอื่นๆไม่มีอะไรแล้วนะครับ จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อได้รับข้อความยืนยันนะครับ กดสมัครเสร็จปุ๊บ หรือร้านค้ากดสมัครให้ผ่านแอป ดีแทค One จะใช้งานได้ก็ต่อเมื่อได้รับข้อความยืนยันนะครับ ว่าเราสามารถที่จะใช้งานแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้ ดังที่บอกไปนะครับ คนที่เป็นเบอร์เดิม เบอร์เก่าเบอร์เดิมนะครับ ถ้าจะให้ดีที่สุดชัวร์ที่สุดต้องให้ร้านค้าที่เขามีแอป ดีแทค One กดสมัครให้นะครับ เขาคิดค่าบริการแน่นอนแหละ ลูกค้าเบอร์เก่าเบอร์เดิมเนี่ยนะครับ ค่าบริการอาจจะ 50 บาท 100 บาท หรือ 150 บาท แล้วแต่ทางร้านเขาจะคิดนะครับ นั่นคือในส่วนของการ เปลี่ยนแพ็กเกจโปรโมชั่นมาใช้ตัวนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้สำหรับลูกค้า ดีแทค ระบบเติมเงินนะครับ เปิดเบอร์ใหม่ เปิดซิมใหม่เท่านั้น กดรหัส ตามความเร็วตามราคาที่แจ้งไว้ ไม่ได้โทรฟรีนะครับ เป็นเน็ตอย่างเดียว เน็ตล้วนๆเลยนะครับ เน็ตอย่างเดียว เน็ตล้วนๆนะครับ โปรโมชั่นที่น่าแนะนำที่จะใช้ก็คือตัว 20 เมกนะครับ 20 เมก 299 บาท 30 วันเนี่ยถือว่า ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่สำหรับราคานี้นะครับ20 เมกหรือถ้าจะให้คุ้มกว่านี้ก็ไปซื้อซิมรายปีนะครับ 1,990 บาท 20 เมก 1,990 บาท 20 เมกซิมรายปีก็ตกเฉลี่ยเดือนหนึ่ง ไม่ถึง200นะครับนั่นคือแบบคุ้มๆเลยแต่ซิมรายปีมีข้อเสียนิดนึงนะครับก็คือว่า1ปีทิ้งเบอร์1ปีทิ้งเบอร์1ปีทิ้งเบอร์นะครับเพราะว่าซิมรายปีเป็นซิมเฉพาะไม่สามารถที่จะต่อในรอบปีต่อไปได้แล้วนะครับมันเป็นซิมบอกแล้วว่าเป็นซิมรายปี1ปีทิ้งเบอร์1ปีทิ้งเบอร์สำหรับ แพ็กเกจโปรโมชั่นรายปีนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มสำหรับคนที่จะออกมาในการใช้งานแบบยาวๆนะครับ ทีนี้ในส่วนอื่นๆนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าสมัครได้ทุกจังหวัดของประเทศไทยนะครับดูจังหวัดไหนก็ตามสามารถสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้กันได้เลยนะครับ ส่วนค่ายอื่นๆนะครับค่ายอื่นๆตอนนี้ที่เห็นก็คือของ TrueMove 4 เมก150 บาทนะครับใช้รหัสเดิมนะครับตัวเดิมขยายเวลาออกมานะครับ10 เมก200 บาทก็ยังอยู่สำหรับของ TrueMove แต่ของ AIS ผมไม่เห็นข้อมูลนะครับแต่คิดว่า AIS น่าจะต่อแพ็กเกจโปรโมชั่นออกมาเหมือนกัน จนกระทั่งถึง 30 กันยายน 2564 นะครับ 1 กันยายน 2564 ถึง 30 กันยายน 2564 สำหรับแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าแพ็กเกจสำหรับเดือนกันยายนนะครับ 2564 ถ้าจะ ใช้แพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้นะครับก็สามารถที่จะหาซื้อซิมกันได้เลยนะครับถือว่าค่อนข้างที่จะคุ้มกันมากๆเลยทีเดียวสำหรับแพ็กเกจตัวนี้นะครับแนะนำให้ใช้ 20 เมกไปเลยนะครับเดี๋ยวนี้เน็ต 4 เมกก็แบบธรรมดาพื้นๆแล้วนะครับ4 เมก150 บาทพื้นๆแล้วตอนนี้ เอาแบบเร็วๆแรงๆก็ 20 เมกไปเลยนะครับ ดีแทค ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะใจถึงนะทำ20 ออกมาเนี่ยก็โอเคอยู่นะครับถ้า ดีแทค ไม่ฉีกออกมาแบบเนี้ย ดีแทค จะแพ้คู่แข่งแต่ในเมื่อ ดีแทค ฉีก 20 เมกออกมา 299 บาท 30 วันถือว่า ดีแทค กล้าหาญมากที่จะ ทำแพ็กเกจที่มันฉีกระบบฉีกแบบเดิมๆออกมานะครับเมื่อ ดีแทค ทำ20 แล้ว ถ้าใจดีเนี่ย ดีแทค ต้องทำ30 ด้วยนะครับ30 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีด ดีแทค ออกมาเลยครับราคาก็ถ้าใจดีก็299 ไปเลยนะครับ30เมก299 ไปเลยนะครับ ดีแทค นะฝากไปถึง ผู้บริหารหรือฝ่ายการตลาดของ ดีแทค นะครับถ้าเป็นไปได้ เดือนตุลานะครับถ้าเป็นไปได้เดือนตุลาคม 2564เนี่ยออก30 เมกมาเลย299 บาทนะครับเอาไว้แบบถล่มทลายกันไปเลยนะครับเอาให้คู่แข่งหายหลังพังเงือกไปเลยนะครับเพราะว่าตอนเนี้ยซิมรายปีของ TrueMove 10 เมกนะ TrueMove มันปล่อยมาที่30 เมก40 เมกแล้วนะ TrueMove มันปล่อยมาแล้วนะแพ็กเกจจริงๆคือ10 เมกเน็ต10 เมกรายปีนะครับแต่ว่าได้ความเร็วจริงๆตอนเนี้ย30 เมก40 เมกที่ผมทดลองใช้อยู่นะครับ นั่นคือ ฝากไปถึง ผู้บริหาร ดีแทค นะครับออก30 เมกมาเลยครับ299ก็ได้ตี20 เมกแต่กระจายไปเลยนะครับออก30 เมก299มานะครับรับรองว่าลูกค้ามาใช้ ดีแทค กันแน่นอนนะครับถ้า ดีแทค อยากจะ เป็นหนึ่งในด้านของการ มีฐานลูกค้าที่เยอะที่สุด ดีแทค ต้องออกโปรโมชั่นที่มันฉีกแนวไปจากคนอื่นนะครับมันต้องฉีกกฎนะครับออก30 เมกมาเลยตอนนี้ไม่มีใครออก30 เมกมานะครับออก30 เมกไปเลยไม่อั้นไม่ลดสปีด299ก็ได้นะครับ30 วันถ้า ดีแทค กล้านะ ดีแทค ออกมาเลยครับตีไปเลยตี20ไปเลยครับ เชียร์ ดีแทค นะครับออกไปเลยครับ30 เมกกล้าปะล่ะ ดีแทค กล้าปะล่ะนะครับถ้า ดีแทค กล้าก็ ดีแทค ออก30 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดมาเลยราคา299บาทก็ได้นะครับ299บาทเหมือนเดิมเนี่ย ตีจาก20ขึ้นเป็น30เอาเลยครับ ลองดูกันสักตั้งหนึ่งลองดูกันสักเดือนหนึ่งก็ได้ว่าผลตอบรับเป็นยังไงนะครับถ้า ดีแทค อยากเป็นหนึ่งในเรื่องของเป็น มีฐานลูกค้าที่เยอะที่สุด ดีแทค ต้องกล้าฉีกกฎนะครับหรือค่ายไหนก็ตามครับออก30 เมกมาเลยนะครับใครออกมาก่อนถือว่าคนนั้นเป็นหนึ่ง สามารถที่จะถือครองส่วนแบ่งทางการตลาดได้เลยนะครับออกมาเลยครับค่ายไหนก็ได้ ดีแทค ก็ได้ AIS ก็ได้หรือ True Move ก็ได้นะครับออกมาเลยครับ30 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีดราคา299บาทกล้าหรือเปล่านะครับ30 วันกล้าหรือเปล่านะครับณเวลานี้นะครับมันต้องเอาเน็ตแบบแรงๆมาสู้กันนะครับ เน็ตแบบถูกๆไม่ต้องมาสู้กันแล้วนะครับแบบเนี้ยเอาแบบเน็ตแรงๆไปเลยนะครับ30 เมกเอาไปเลยครับผมดันเต็มที่นะครับดันเต็มที่ถ้าออกมาจริงอ่ะดันเต็มที่นะครับ ดีแทค แน่จริงออกมาเลยครับ30 เมกไม่อั้นไม่ลดสปีด299 บาทนะครับทุ่มไปเลยนะครับกล้าหรือเปล่าล่ะแค่นั้นเองนะครับฝากไปถึงผู้บริหารแล้วก็ฝ่ายการตลาดของ ดีแทค นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับผมพูดในฐานะที่เป็นผู้บริโภคคนหนึ่งนะครับอยากจะได้30 เมก299 บาทนะครับ30 วัน กล้าปะล่ะ ดีแทค ออกมานะครับออกโปรมาเลย นะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ